ส่องไลฟ์สไตล์ มินนี่ เจ้าแม่เว็บพนันออนไลน์ ชีวิตลักชัวรี่ กินหรูอยู่สบาย เรียกว่าเป็นบุคคลที่ถูกเอ่ยถึงในโลกโซเชียลขณะนี้ มินนี่ เจ้าแม่เว็บพนันออนไลน์ มีภาพคู่ใกล้ชิดกับลูกน้องคนสนิทของบิ๊กโจ๊ก จนถูกโยงว่าพัวพันกับแก๊งเว็บพนัน ประวัติของมินนี่มีชื่อจริงว่าสุชานันท์หรือทนายนันท์ มีฉายาว่าเจ้าแม่เว็บพนันอายุ ยี่สิบห้า ปี พื้นเพเป็นคนจังหวัดเลย มีพ่อเป็นสมาชิกสภาจังหวัด คนในพื้นที่บอกว่าครอบครัวของมินนี่เมื่อสองปีก่อนไม่ได้รวย แต่เพิ่งมารวยในช่วงหลัง ชาวบ้านหลายคนก็สงสัยว่าได้เงินมาจากไหน จนซื้อบ้านหลังใหญ่แล้วก็ซื้อรถได้หลายคัน หลังจากไล่ย้อนดูไลฟ์สไตล์ของมินนี่ เธอมีไลฟ์สไตล์ที่สุดหรู เดินทางไปต่างประเทศบ่อยครั้ง สิงคโปร์ กัมพูชา ไทเป แล้วก็อีกหลายประเทศ จาก ติ๊กต็อก ของเธอได้ตั้งแคปชั่นข้อความ เบื้องหลังความจริงคนที่กระทำย่อมรู้ดีที่สุด ซึ่งคลิปล่าสุดที่เธออัปเดต วันที่ ห้า เดือนกรกฎาคม ก็ได้อัปเดตคลิป เตรียมตัวไปวิ่งรอบอ่าวมารีนาเบย์ที่ประเทศสิงคโปร์